เดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์ย่าเขากันนะคะ คั่วไก่ค่ะ
โอ้โห ดีใจมาก
หอมมากค่ะ
แต่ว่ากำลังจะเป็นลม นานคั่วคั่ว
อร่อยไหมพิม
ล่างคั่วอยู่ประจำ
อร่อยมาก สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะหนู
หนูน้องไอติมค่ะ
หนูน้องอะตอมค่ะวันนี้นะคะ เราจะพาไปชมอาหารที่เขาบอกว่าหายากมากๆเลยค่ะแทบจะเลยกันทุกคนเลยนะคะ แต่เราก็เลยเหมือนกันเนาะพิม
ใช่แล้วค่ะ เราจะพามาชมแล้วก็จะพามากินด้วยค่ะ เป็นร้านที่เขาบอกว่าอร่อยมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปกินกันค่ะ
ร้านชื่อว่า
เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่นะคะ ชื่อร้านว่าก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ป้าเพียรค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปกินก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่กันนะคะ ไปกันเลย let's go เนี่ยค่ะ
Let's go
เราเดินเข้ามาแล้วนะคะ เดินเข้ามาอย่างแรกก็จะเจอร้านราดหน้า แล้วก็เดินมาเรื่อย
อยู่ในซอกๆหน่อยนะคะ ก็หายาก
ๆเดินมาเรื่อยๆค่ะ
เดินไปเรื่อยๆก็จะมี
อันนี้เราอยู่ในแบบ ตรง
หน่อยนะคะ
ตรงถนนราชวดิฐค่ะ
เพราะว่ามันไม่มี
ก็มันจะเป็นร้านลับร้านหนึ่งค่ะ เพราะว่าตรงนี้จะเป็นคลอง
เป็นร้าน
แล้วมันก็จะเป็นซอยสั้นเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะ จะไม่ให้จะไม่ให้ไม่เห็นได้ยังไงอะคะปกติก็จะเป็นซอยนี้นะคะตรงนี้ก็จะเป็นซอยเล็กๆที่พื้นมันเป็นกระเบื้องอะค่ะ คือจะหายากมากค่ะ
ต้น
พูดง่ายๆ
ไม้มีดอกไม้อะไร
แล้วก็เดินมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลยค่ะ แล้วก็ร้านพลอย อันนี้ร้านร้านอะไรอ่ะ อ๋อเป็นร้านพระค่ะเป็นร้านพระ แล้วก็เดินต่อมาอีกก็จะเจอร้านอาหารเจกินเจค่ะ แล้วก็ร้านน้ำค่ะ แล้วก็มาเจอร้านน้ำของเราเราผ่านได้ แล้วก็จะเห็นร่มสีเขียวค่ะก็จะเป็นแล้วก็จะเป็นผ้าใบสีเขียว นี่แหละค่ะถึงแล้วค่ะก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ละ ร้านก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ป้าเพียรค่ะนี่แหละค่ะร้านก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ป้าเพียรถึงแล้วค่ะเดี๋ยวเราจะพาเข้าไปกินข้างในกันนะคะเดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์ย่าเขากันนะคะ ขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมคะ ร้านเปิดปิดกี่โมงคะ
ร้านไหนร้านป้าเออร้านย่าเหรอ
ใช่ค่ะ
อ่าแปดโมงครึ่งถึงสาม โมงครึ่ง
แปดโมงครึ่งถึงสามโมงครึ่งค่ะ
จ้า
เอาละอันนี้เปิดขายมากี่ปีแล้วคะ
เปิดขายมาห้าสิบปีแล้วค่ะ
อ๋อ
โอ้โห
ถือว่าเป็นร้านที่เก่าแก่มากเลยนะคะ
หนูยังเปิดแล้วเกิดอีกเลยค่ะ
เกิดหรือยัง
ยังไม่เกิดเลยค่ะ
หนูยังเกิดอยู่
เดี๋ยวเพิ่งสิบขวบเองค่ะไอ้สิบขวบเองค่ะ
หนูเพิ่งแปดขวบ
ก็โกรธแล้วเก่งมากเลยนะเนี่ย
ว้าวถือว่าเป็นร้านที่เก่าแก่มากเลยนะคะแล้วขายวันไหนบ้างคะ
โอ้โห
จันทร์ถึงเสาร์ค่ะ
จันทร์ถึงเสาร์
อู้ จันทร์ถึงเสาร์นะคะ
เปิดไปแล้วห้าสิบปี
คนหนึ่งสัมภาษณ์คนหนึ่งกด
เปิดมาแล้ว
น่ารักดีนะ
เปิดมาแล้วห้าสิบปีค่ะ
อันนี้กี่ห่อ
เปิดปิดกี่โมง
เดี๋ยวเราก็ไปชิม
อธิบายทีหลังด้วย
เดี๋ยวเราค่อยมาชิมกันนะคะ ไปกันเลย
เลส นี้นะคะเราอยู่ที่ร้านลับเลยนะก็คือลับที่โคตรจะหายากเลยค่ะแล้วก็เลยไปแล้วนะคะ
ใช่ไหมป้าจิม
ใช่แล้วค่ะ
เกือบเลย
หากันนานมากเลยค่ะ
วันนี้พวกเราอยู่กันที่ร้านก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ป้าเพียรค่ะ
นี่คือแบบป้าในคืนนี้ไป
ตั้งอยู่ที่ถนน ถนนอะไรนะ จำยากมากเลยค่ะจริงๆค่ะ ต้องลอง search ใน Google Map นะคะเพราะว่าหายากมากค่ะ อันนี้อาหารของเราก็มาแล้วค่ะ
อันนี้ก็จะเป็น
อันนี้จะเป็น หมี่ขาวคั่วไก่ค่ะ
โหดีใจมาก
หอมมากค่ะ
แต่ว่าตัวจะเป็นลม
ทำดีเขาทำได้เยอะมากเลยเนี่ย
ใช่ค่ะ
Thank you ขอบคุณมากนะข้าวเจ้าเลยนะ
ถ้าของหนูเป็น เส้นเล็กคั่วไก่
ข้าวเลยตาคาราบา
มัน หอมมาก
อันนี้จะเป็นเส้นใหญ่คั่วไก่ค่ะ
อีกทุกวันเขา
หอมทุกเมนูเลยค่ะเดี๋ยวเราจะลองชิมดูนะคะ
ให้ที่บ้าน
ตะเกียบ
อ่ะ ตะเกียบ
เอาตะเกียบไปแล้วนะ เจาะอีกด้าน ก็เจอเมื่อกี้เราเจาะอีกด้านด้วย
นี่เดี๋ยวลองชิมอันนี้ก่อนคืออะไร
เดี๋ยวถ้าไม่มาไม่มาเดี๋ยว
คืออะไร
มันคือกากหมู
อืม
กากหมูเจียว
อร่อยมาก
จ้าเดี๋ยวโอนให้จ้า
อืม แบบกรอบมาค่ะอร่อยมากค่ะ เส้นก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ อืมหอมกระทะมากค่ะ
อ้าวกินไม่ปรุงกันเลยเหรอ
มะปรุงค่ะอร่อยข้าวนี้ก็อร่อยแล้วค่ะ
อืม
มีผักด้วยค่ะต้องกินผักนะคะจะได้โต
เอาครับ
อืมหอมกลิ่นกระทะมากค่ะเส้นเขาเหนียวนุ่มแต่นุ่มด้วย
ยังไม่เคยกินก๋วยเตี๋ยวไก่คั่วไก่เส้นเล็กเลยอ่ะขอชิมหน่อยสิ เป็นยังไง รู้ว่าเรากินไม่หมดหรอก
อืม
นี่กันกินกันแบบไม่ปรุงเลยใช่ไหมเนี่ย
ไม่ปรุงเลยค่ะเพราะอร่อยมาก
จากที่ที่ของมัน ไอ้ตัวเล็กไปสั่งให้ให้มัน
ขนาดผักยังอร่อยเลยค่ะ
ไม่เอาให้เขาไปใส่
จริงเหรอเดี๋ยวลองชิมดู
อืม
ร้อน อือหือ
อร่อยมากค่ะ อร่อยทั้งผักอร่อยทั้งเส้นเลยค่ะ สมคำล่ำลือ
แน่นอน
แล้วก็รักสมคำล่ำลือ
ยายชุ่มตำอ่ะ
ไม่ผิดหวังเลยที่มาที่นี่ใช่ไหมป้าเพียนใช่
ขาย เอาไหมเคยกินไหม
อร่อยอร่อย
ผมไม่ไม่นานคั่วปวดแขน
อร่อยไหมป้าเพียน
ล่ามคั่วอยู่ประจำ
อร่อยมาก
โอ้โหกินจะหมดจานแล้ว
อ
ของเขามันก็เส้นเหืนียวนุ่มดีนะ
ม อืม อร่อย
ทีแรกมันก็ปวด
กินจะหมดจานแล้วเนี่ย
ตัวเล็กมันไม่ได้ประจำ ถ้าประจำมันก็จะ ถ้าประจำมันก็จะกิน
ว้าว
แต่ล่ามันประจำแล้ว
ยกนิ้วโป้งให้เลย
แต่ล่ามันประจำแล้วใช่ไหมไม่
หนึ่งกำ
ไม่มันก็แล้วเองนั่นมันก็เข้ามาป๊อกป๊อกแก๊กของมันแหละ
สองนิ้วโป้งเลย ค่ะ อืม
มันไม่ได้เอาจริง
ผม
ถ้าจริงจังมันไม่ไม่
อืมอืม นี่ไง อืม อืม ขนาดไม้จิ้มฟันยังยกนิ้วโป้งให้เลย
เทขึ้นไปแล้วก็
เห็นไหมคะไม้จิ้มฟันบอกว่าดีจริง แปลว่าไม้จิ้มฟันเคยกินเหรอว่าเซมใช่ แต่มั่วแล้ว น้ำน้ำ อันนี้คือไม่ค่อยหิวของไม่เต็มใช่ไหมไม่ค่อยหิว แม่จ๋าไม่เลย อร่อย อืม อิ่มแล้วเนี่ย อิ่มก็ได้ เอาจากใจจริง เอายังไงดีคะท่านผู้ชม ติมนะคะยังไม่อิ่ม
หวังว่าน่าจะไม่มีมือปริศนาเข้ามาในถ้วย หวังว่าแม่น่าจะไม่มีมือปริศนาเข้ามาในถ้วยนะ
สำหรับวันนี้นะคะพวกเราก็อิ่มอร่อยกันมากเลยใช่ไหมพี่ติม
ใช่แล้วค่ะ ถ้าพี่ๆคนไหนอยากรู้ว่าอร่อยแค่ไหน สามารถมาทานที่ร้านเองได้นะคะ สามารถเข้ามาทานได้ ตรงเจริญกรุงซอยหนึ่งค่ะ เข้ามาสุดซอยแล้วก็เลี้ยวซ้ายค่ะ ร้านที่อยู่ซ้ายมือเลยค่ะ
แต่รถยนต์เข้าไม่ได้นะคะ เข้าเข้าได้แต่มอเตอร์ไซค์ค่ะ มอเตอร์ไซค์เข้ามาแล้วก็เดินมานะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอตัวกันค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยค่ะสำหรับ คลิปนี้พวกเราขอตัวกันค่ะ บ๊ายบาย